สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงมือสอดไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแจ้งราคาไว้ก่อนเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับราคานี้นะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ ราง เค วัน ไกกล่อง Easy Lock Stainless มีตัว Easy Lock ตัวช่วยล็อกตรงนี้นะครับ แล้วก็มี safe นะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับรับประกันให้ยาวนานตลอดชีพนะครับซ่อมฟรีตลอดชีพเลยนะครับ เป็นงานไม้ขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้งานไม้ขี้เหล็กทรงมือสอดนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีลูกดอกให้หนึ่งลูกยางหนึ่งชุดท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดนะครับตามตัวอย่างที่เห็นนะครับปีกค้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับ ของเราไม่มีงานเหล็กนะครับ ทุกอย่างจะเป็นสแตนเลสหมดนะครับทุกรุ่นทุกแบบทุกราคานะครับจะเป็นไกสแตนเลสปีกสแตนเลสนะครับ ถ้าเป็น รุ่นราง เค ทู ก็จะเป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ ไกสแตนเลสนะครับเป็นอย่างดีทุกอย่างนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์นะครับย้ำนะครับติดต่อมาได้แค่สองช่องทางนะครับไม่ต้อง add ไปทางไลน์นะครับไลน์มันเต็มนะครับพอ add ไม่ได้ก็มาบ่นให้ช่างนะครับว่า add ไลน์ไม่ได้นะครับไม่ต้อง add ไปนะครับ ผมจะย้ำอยู่ตลอดนะครับว่าไม่ต้อง add ไปนะครับ อยากเห็นรูปภาพก็มาทาง Facebook นะครับ ถ้าจะสั่งซื้อเลยก็โทรมาสั่งเลยก็ได้นะครับ เรารู้จักรุ่นรู้จักราคาไว้ก็โทรมาสั่งเลยนะครับเอารุ่นราคากี่บาทนะครับก็บอกทางแอดมินเราได้นะครับเอารุ่นราคากี่บาทแล้วก็บอกชื่อที่อยู่มาทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับสั่งซื้อง่ายๆนะครับ ปืนแต่ละรุ่นแต่ละราคาก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าท่านบอกราคามาถูกนะครับก็คือจะได้ ตรงรุ่นนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับเป็นไม้ขี้เหล็ก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับท่านแจ้งมาแบบนี้เราก็รู้แล้วครับเราก็จะส่งรุ่นนี้ไปให้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นกำคอมันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ มันก็มีหลายแบบหลายรุ่นนะครับแต่ละรุ่นราคาก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับแค่แจ้งแค่ท่านแจ้งราคามาเราก็รู้แล้วนะครับ รางเป็นราง เค วัน นะครับดูปลายรางนะครับราง เค วัน ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย พี อี นะครับสาย พี อี นะครับ จะเข้าไปฝังตัวในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวในร่องเลยนะครับ ลูกดอกจะอยู่ข้างบนนะครับ สายจะอยู่ข้างล่างนะครับ ฝังตัวอยู่ ใต้รางนะครับเวลาเรายิงนะครับมันก็จะคลายตัวออกไปข้างหน้านะครับ โดยที่ มันล็อกอยู่ในรางตลอดนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับ สาย พี อี ไม่ขึ้นมาพันกับยางกับปีกนะครับปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กระชากลูกดอกกลับมาทำอันตรายต่อผู้ยิงแน่นอนนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ ช่องทางการติดต่อฝากไว้อีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ งานไม้ขี้เหล็กนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ อุปกรณ์นะครับ สามารถสั่งเพิ่มได้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ลูกดอกเรามีขาย ยางมีขาย ท่อปั๊มสาย พี อี มีขายนะครับ อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สั่งซื้อได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ